ถ้าคุณใช้รถเครื่องยนต์ดีเซลอยู่ คุณน่าจะเคยได้ยินคำว่า อี จี อาร์ และ DPF กันมาบ้างใช่ไหมครับ ระบบ อี จี อาร์ เนี่ยใช้กันมานานแล้ว หลายคนพยายามหาวิธีอุดมัน เพื่อไม่ให้เครื่องมีปัญหา แต่ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในยุคนั้นแล้วครับ ตั้งแต่ปี สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยรถกระบะเครื่องยนต์ดีเซลทุกรุ่นเนี่ยจะมีระบบ DPF ติดมาจากโรงงานทั้งหมด และตัวนี้บอกเลยว่าอุดไม่ได้แล้วครับ อุดปุ๊บเครื่องรวนปั๊บแน่นอนครับ ถ้าเราไม่ได้ดูแลระบบนี้ให้ดี DPF อุดตันขึ้นมาเมื่อไหร่ เตรียมเสียเงินหลักหมื่นได้เลยครับ แต่ก่อนที่ปัญหาจะเกิดขึ้นกับรถคุณ เฮียมีทางออกง่ายๆมาเล่าให้ฟังครับ นี่เลย เอส ที พี หัวเชื้อล้างกอง DPF ตัวนี้จะช่วยให้การเผาไหม้ไอเสียหมดจดกว่าเดิม ลดการสะสมของคราบเขม่าทำให้กอง DPF ไม่อุดตัน แถมยังช่วยฟื้นฟูกำลังเครื่องยนต์ อัตราเร่งดีขึ้น และยังช่วยให้ประหยัดน้ำมันอีกด้วยครับ วิธีใช้ก็ง่ายมากครับ หนึ่ง เติมหัวเชื้อตัวนี้ลงในถังน้ำมันเชื้อเพลิง หนึ่ง ขวด ตอนที่มีน้ำมันอย่างน้อยครึ่งถัง แต่ถ้าให้ดีเนี่ยเฮียแนะนำว่าเต็มถังไปเลยครับ สอง ขับรถใช้ชีวิตตามปกติได้เลยครับ ระบบเนี่ยจะเผาไหม้สะอาดขึ้น และช่วยป้องกันไม่ให้ DPF อุดตัน คำแนะนำจากเฮียนะครับ ควรใช้ทุก สามพัน กิโลเมตร หรือว่าทุก สาม เดือน เพื่อให้ระบบ DPF ของเราเนี่ยสะอาด และใช้งานได้ยาวนาน ใช้ได้กับน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซล และไบโอดีเซลได้เลยครับ ถ้าคุณอยากให้รถดีเซลของคุณแรงเหมือนใหม่ ไม่ต้องกังวลเรื่อง DPF อุดตันอีกต่อไป ทักแชทมาคุยกับน้องแอดมินของเราได้เลยครับ เราจะส่งถึงบ้านภายใน หนึ่งถึงสอง วันทำการเท่านั้น DPF สะอาด เครื่องแรงเหมือนใหม่ต้อง เอส ที พี เท่านั้นครับ